ได้ยินแล้วค่ะ order มาแล้วค่ะ หลาย order ซ้อนเลยนะคะ ตอนนี้ที่ร้านแก๊ปเยอะมากเลยนะคะ อาหารอร่อยนะคะ order มาซ้อนๆกันเลย รับ order แทบไม่ทันเลย ทำออนไลน์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เปิดสาขาขยายต่างจังหวัดนะคะ เรามีแฟรนไชส์นะคะ ตอนนี้เปิดหุ้นส่วนนะคะ สาขาต่างจังหวัด เรามีน้ำปลาร้าที่อร่อย แล้วก็มีระบบการจัดส่งนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่ดีมาก ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีอาชีพตกงานไม่มีงานนะคะ ทักแม่รุ้งเลยนะคะ ใน ไลน์ แอดนะคะ เดี๋ยวแม่รุ้งจะมาไลฟ์ให้ดูตอนนี้กำลังทำเอ่อเขาเรียกว่า online marketing เต็มตัวเลยนะคะ เปิดสินค้าใหม่หลายตัวเลยสำหรับธุรกิจออนไลน์โดยตรง ทั้งอาหารทั้งสุขภาพนะคะ ใครที่อยากจะมีรายได้เสริมนะคะ วันนี้บริษัท AR Marvel ไม่ใช่ทางเลือกนะคะ แต่เป็นทางรอดในสภาวะที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เรายังมีงานที่ดีทีมเข้มแข็งนะคะ โตไปด้วยกันทั่ว เอ อี ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ